ประวัติหลวงพ่อสด วัดปากน้ำภาษีเจริญ ชาติภูมิ พระมงคลเทพมุนี ในวงเล็บสดจันทสโร เดิมมีชื่อว่าสดมีแก้วน้อย เกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2427 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่บ้านสองพี่น้อง ตำบลสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ก่อนอุปสมบทได้เรียนหนังสือเมื่อเยาว์วัยกับพระภิกษุซึ่งเป็นน้าชายณวัดสองพี่น้อง ต่อมาได้ศึกษาอักษรสมัยที่วัดบางปลา อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เมื่ออายุ 14 ปี โยมบิดาถึงแก่กรรม ท่านดำเนินการค้า สืบต่อจากบิดา จนถึงอายุ 22 ปี และปี 2449 ได้อุปสมบทณวัดสองพี่น้อง โดยมีพระอาจารย์ดี วัดประตูสารเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเนียง อินทโชโตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์โหน่ง อินทสุวรรณโน เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาว่าจันทสโร อุปสมบทแล้วจำพรรษาอยู่ที่วัดสองพี่น้อง1 พรรษา เรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อโหน่ง และหลวงพ่อเนียมในระยะเวลาสั้นๆ ปวารณาพรรษาแล้วเดินทางมาจำพรรษาณวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม กรุงเทพมหานคร เพื่อเล่าเรียนพระปริยัติธรรมต่อไป สมัยสมเด็จพระพุทธาจารย์ในวงเล็บเข้ม กับสมเด็จพระวรรณรัตน์ในวงเล็บเผื่อน สรุปแล้วท่านเคยศึกษาสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ในสำนักต่างๆดังนี้ 1. พระอาจารย์โหน่ง วัดสองพี่น้อง 2. หลวงพ่อเนียมวัดน้อย 3. พระมงคลทิพมุนีในวงเล็บมุ้ย วัดสามปลื้ม 4. พระอาจารย์ดี วัดประตูสาร 5. พระสังวรานุวงศ์ในวงเล็บเอี่ยม วัดราชสิทธาราม 6. พระครูญาณวิรัตในวงเล็บโป วัดเชตุพนวิมลมังคลาราม 7. พระอาจารย์สิงห์วัดละครธรรม 8. พระอาจารย์ปลื้มวัดเขาใหญ่ การศึกษาของหลวงพ่อสด จันทสโร จากอาจารย์ ต่างๆข้างต้นนี้ อยู่ในระยะเวลาประมาณ10 ปี จากปีที่ท่านอุปสมบท ในปี 2449 ถึง 2459 เมื่อสมเด็จพระวรรณรัตน์ในวงเล็บเพื่อน เจ้าอาวาสวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม องค์ต่อจากสมเด็จพระพุทธาจารย์ในวงเล็บเข้ม ได้ดำรงตำแหน่ง เจ้าคณะอำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรี ท่านมีความประสงค์ที่จะให้หลวงพ่อสดมีวัดอยู่เป็นหลักเป็นฐาน จึงหวังเอาตำแหน่งเจ้าอาวาสผูกหลวงพ่อไว้กับวัดปากน้ำ ซึ่ง เป็นพระอารามหลวงวัดหนึ่ง เพื่อไม่ให้เร่ร่อนโดยไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งอีกต่อไป ปี 2459 หลวงพ่อสด จึงรับบัญชา ออกจากวัด พระเชตุพนวิมลมังคลาราม ไปเป็นรักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำและ ได้รับแต่งตั้งเป็น เจ้าอาวาสในปี 2463 เมื่อแรกที่ท่านมาปกครองวัดปากน้ำ วัดมีสภาพกึ่งร้าง ท่านได้เริ่มสร้างความเจริญให้วัดโดย กวดขันพระภิกษุสามเณรให้ปฏิบัติธรรมวินัยอย่างเคร่งครัด สอนสมถวิปัสสนากรรมฐาน ส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรม ตั้งสำนักเรียนทั้งนักธรรมและบาลี สร้างโรงเรียนปริยัติธรรมที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้น จนวัดปากน้ำมีความเจริญขึ้นมาเป็นลำดับ กลายเป็นศูนย์กลางปฏิบัติธรรมและ การศึกษาบาลี ปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐาน สมเด็จพระสังฆราชในวงเล็บ ปุญญสิริ รักษาการเจ้าอาวาสวัดปากน้ำ ในวงเล็บพุทธศักราช 2502 ถึง 2508 ได้เขียนไว้ว่า หลวงพ่อวัดปากน้ำใช้คำว่าธรรมกาย เป็นสัญลักษณ์ของสำนักกรรมฐาน วัดปากน้ำทีเดียว เอาคำว่าธรรมกายขึ้นเชิดชูศิษยานุศิษย์ รับเอาไปเผยแพร่ทุกทิศ อีกตอนหนึ่ง ท่านเขียนเล่าว่า คำว่าธรรมกายนั้น ย่อมซาบซึ้งกันแจ่มแจ้ง เมื่อหลวงพ่อวัดปากน้ำได้มรณภาพแล้ว กล่าวคือเมื่อทำบุญ50 วัน สรีระสังขารพระคุณท่าน คณะเจ้าภาพได้อาราธนาเจ้าคุณพระธรรมทัศนาธร วัดชนะสงครามมาแสดงธรรม เจ้าคุณพระธรรมทัศนาธรได้ชี้แจงว่าคำว่าธรรมกายนั้น มีมาในพระสุตตันตปิฎก ท่านอ้างบาลีว่า ตถาคต 88 วาเสถะ เอตัง ธัมมกาโยติวจนัง ซึ่ง พอจะแปลความได้ว่าธรรมกายนี้เป็นชื่อของตถาคต ดูกร วาเสถะ ทำให้ผู้ฟังเทศเวลานั้น หลายร้อยคน ชื่นอกชื่นใจเป็นอย่างยิ่ง ทุกคน กราบสาธุการ แด่เจ้าคุณพระธรรมทัศนาธร และประหลาดใจว่า ทำไมเจ้าคุณพระธรรมทัศนาธร จึงทราบประวัติและ การปฏิบัติของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำได้ถูกต้อง ผู้เขียน ในวงเล็บ สมเด็จพระสังฆราชปุณ เรื่องนี้ก็แปลกใจมาก เมื่อแสดงธรรมจบ ลงจากธรรมาสน์แล้ว จึงถามผู้แสดงธรรมว่า คุ้นเคยกับหลวงพ่อวัดปากน้ำหรือ จึงแสดงธรรมได้ถูกต้องตามเป็นจริง พระธรรมทัศนาธรตอบว่า อ้าว ไม่รู้หรือ ผมติดต่อกับท่านมานานแล้ว หลวงพ่อวัดปากน้ำข้ามฟากไปฝั่งพระนครแทบทุกคราว ไปหาผมที่วัดชนะสงคราม และ ผมก็หมั่นข้ามมาสนทนากับเจ้าคุณ วัดปากน้ำ การที่ มันมานั้นเพราะได้ยินเกียรติคุณว่า มีพระเณรมาก แม้ตั้ง 400-500 รูปก็ไม่ต้องบิณฑบาตฉัน วัดรับเลี้ยงหมด อยากจะทราบว่าท่านมีวิธีการอย่างไร จึงสามารถถึงเพียงนี้ และก็เลยถูกอัธยาศัยกับท่านตลอดมา พุทธศักราช 2464 เป็นพระครูสัญญาบัตรที่ พระครู สมณธรรมทาน พุทธศักราช 2492 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ พระภาวนาโกศลเถระ พุทธศักราช 2494 ได้รับพระราชทานพัดยศ ชั้นปริญญา พุทธศักราช 2498 เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระมงคลราชมุนี พุทธศักราช 2500 เป็นพระราชาคณะชั้นเทพที่ พระมงคลเทพมุนี อาพาธและมรณภาพ พระมงคลเทพมุนี หรือหลวงพ่อสด เริ่มอาพาธด้วยโรคความดันโลหิตสูงตั้งแต่เดือนมีนาคม พุทธศักราช 2498 มีอาการขึ้นขึ้นลงลง พลเรือจัตวาเรียง วิพัติภูมิประเทศ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลทหารเรือเป็นแพทย์ประจำตัวดูแลรักษา หลังจากได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะที่พระมงคลเทพมุนีเมื่อปี 2500 อาการของโรคเพิ่มมากขึ้น แต่กำลังใจของท่านนั้นเข้มแข็งไม่แสดงอาการรันทดใจใดๆ การต้อนรับแขกด้วยอาการยิ้มแย้มเสมอ หลวงพ่อสด อาพาธได้ประมาณ2 ปีเศษ จึงถึงแก่ การมรณภาพด้วยอาการอันสงบณ ตึกมงคลจันทร์สอน เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2502 เวลา 15.05 น.สิริอายุได้ 75 ปี พรรษา 53